สนับสนุนโดยเบเน่พลัสบายเบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
อันนี้คือฝากไปให้ซื้อของกินในดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ไม่รู้เอาไปเที่ยวยังไงเอาไปเที่ยว
เราจะไปเซี่ยงไฮ้เดือนกุมภาพันธ์จะพาไอริมิลาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
โอ้โหนะอาจจะโซ่เป็นของจีนในชั้นหนึ่งเลย
มันสวยมากเลยนะมันมีของเล่นเยอะแยะ
ต้องสวยนะแล้วไปเถอะ ของจีนมันทำถ้ามันทำแล้วก็ยอดแล้วไปไม่ไหนอ่ะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ ให้ไปตอนนี้เลยก็ได้
ให้อะไร
เงิน
เอาไปทำไม
กำลังจะเอาไปกินใช้ยังให้เก็บเองตอนนั้นไม่เอาไม่พูดถึงแล้วนะ ขี้เกียจจัง
อันนี้คือฝากไปให้ซื้อของกินในดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ไม่รู้เอาไปเที่ยวยังไงเอาไปเที่ยว เจ็ด
อันนี้คือแอบอาม่าไม่ให้อาม่ารู้
เออเอาไปหมื่นเดี๋ยวเลย หมื่นสองก็แล้ว
ไอริมิลา
ไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่หน่อยดิ
เอาไปอะไปเอาไปใช้เดี๋ยวไป สำหรับให้ให้เอาไปเที่ยวเอาไปกินอะไรไม่ต้องซื้ออะไรฝากอากงแล้ว
ไอริมิลา
มา ให้ไปก่อนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้
อากอากงว่าจะพาไอริมิลาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
อู้ขอบคุณค่ะ
ให้ไปหมื่นสองเลย
ฮะ
หมื่นสองสิบใบ
ขอบคุณ
เออ
เอาเก็บไว้ไปเรียนหนังสือไม่ดีกว่าหรอ
เอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยวอันนี้ไปเที่ยวอันนี้ไปเที่ยว
มิลามามิลาอึ้งแน่
ไม่เคยเห็นกันเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราจะไปเซี่ยงไฮ้ เดือนกุมภาพันธ์จะพาไอริมิลาไปเที่ยว ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
โอ้นะอาจจะโซ่เป็นของจีนในชั้นหนึ่งเลย
มันสวยมากเลยนะมันมีของเล่นเยอะแยะ
ต้องสวยนะแล้วไปเถอะ ของจีนมันทำถ้ามันทำแล้วก็ยอดแล้วไปไม่ไหนอ่ะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ ให้ไปตอนนี้เลยก็ได้
ให้อะไร
เงิน
เอาไปทำไม
กำลังจะเอาไปกินใช้ยังให้เก็บเองตอนนั้นไม่เอาไม่พูดถึงแล้วนะ ขี้เกียจจัง
อันนี้คือฝากไปให้ซื้อของกินในดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ไม่รู้เอาไปเที่ยวยังไงเอาไปเที่ยว เจ็ด
อันนี้คือแอบอาม่าไม่ให้อาม่ารู้
เออเอาไปหมื่นเดี๋ยวเลย หมื่นสองก็แล้ว
ไอริมิลา
ไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่หน่อยดิ
เอาไปอะไปเอาไปใช้เดี๋ยวไป สำหรับให้ให้เอาไปเที่ยวเอาไปกินอะไรไม่ต้องซื้ออะไรฝากอากงแล้ว
ไอริมิลา
มา ให้ไปก่อนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้
อากอากงว่าจะพาไอริมิลาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
อู้ขอบคุณค่ะ
ให้ไปหมื่นสองเลย
ฮะ
หมื่นสองสิบใบ เออ
เอาเก็บไว้ไปเรียนหนังสือไม่ดีกว่าเหรอ
เอาไปเที่ยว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 
มิลามามิลาอึ้งแน่
เออไม่เคยเห็นเงินเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร